ทีนี้เรามาดูปัญหาสิวเสี้ยนกันนะครับผมนี่จะเป็นจุดดำๆใช่ไหมครับทำให้ดูหน้าไม่ใส นะครับเรามาดูใช้กล้องขยายพิเศษ dermoscope ส่องดูกัน นี่จะเห็นว่า อันนี้นะครับจะเกิดจากสาเหตุสอง จะเกิดจากสาเหตุสองอย่างนะครับ คือนี่นะครับเราเห็นไหมครับอุ้ย คือ หลุดเฟรมนิดนึง นี่จะเป็นสีเหลืองๆจะเป็นซีบุ้มที่อุดอยู่นะครับ สี จะมีเส้นขนออกมาด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยจะเกิดจาก ลักษณะจะเป็นสองสาเหตุที่ทำให้เกิดเป็นนี่ชัดเจนมาก นะครับ ทำให้เกิดสิวเสี้ยนนะครับ นี่แล้วก็ทำให้เกิดบางจุดก็อาจเป็น คอมีโดนอุดตันอะไรอย่างนี้บ้างนะครับก็อาจจะมีเส้นเลือดขยายเนี่ยครับ อยู่ด้วยนะครับผมเนี่ยจะเห็นแล้วเป็นขนเส้นเล็กๆอยู่เยอะเลยนะครับ นี่จะเป็นซีบุ้มนะครับบวกกับขน